สวัสดีครับผม อันนี้กิจกรรมช่วงบ่ายนะฮะแล้วก็มา จุดเตาอบถ่านครับผมถังครึ่งนะฮะถัง อบ ถังสแตนเลสนะครับผม อันนี้เราก็ใช้เชื้อเพลิงเป็นกิ่งมะม่วงแห้งที่หักหล่นจาก ต้นนะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ขึ้นไปที่ สองร้อยสี่สิบสองครับผมภายใน สองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยสี่สิบสามแล้วนะครับ ภายในห้องอบนะฮะ อันนี้เราก็แง้มบานหน้าต่างของถัง ห้องเชื้อเพลิงไว้นะฮะทั้งฝาเล็กและฝาใหญ่นะผมให้เขาเอาความร้อนเข้าไปอบ ภายในห้องอบ นะฮะเพราะอันนี้เราเป็นฟืน ฟืนไม้สดนะผม ก็เป็นฟืนไม้ขี้เหล็ก แล้วก็ไม้ แคไต้หวันนะฮะ แล้วก็มี นนทรีกับอีซึกผสมนะผม เดี๋ยวจะไปให้ดูหลังเตาแล้วผมไม้ไม้สดอบไม้สดมันก็จะ น้ำก็จะไหลเยอะนะฮะภาย ที่เราเจาะรู เจาะรูระบายน้ำไว้นะฮะหรือสารทาด้วยนะผม อันนี้ก็นะฮะย้อยติ่งๆเลยนะผม นี่ก็เป็น ไม้สดนะฮะถ้าไม้สดก็ น้ำก็จะเยอะนะผม น้ำก็จะเยอะหน่อย อันนี้ก็ท่อนไม่ใหญ่มากนะฮะท่อนก็ เท่าแขนเท่าดำมีดนะฮะ แล้วก็ฟืนท่อน ท่อนใหญ่ก็มีไม้ อิซึกนะฮะท่อนก็ประมาณหน้า เจ็ดหน้าแปดนะครับผม ตอนนี้กระบวนการภายในห้องอบก็ น่าจะมีบาง บางท่อนนะฮะน่าจะเริ่ม ไหลน้ำออกเกือบจะหมดนะฮะ ตอนนี้ควันก็เริ่มขึ้นเยอะนะฮะผวยพุ่งขึ้นเยอะนะผม อันนี้เราก็เอา ที่วัดอุณหภูมินะไปแช่ไว้ภายในถังหรือห้องอบเลยนะครับผม อันนี้เราก็ เอาไว้ หลังติดกับ ปล่องควันนะฮะฝา เจาะไปที่ฝานะผม อันนี้อีกสักหน่อยเดี๋ยวเราก็จะ ปิด ปิดห้องใหญ่ไว้นะฮะ เดี๋ยวให้เขาติดดีๆก่อนนะครับผม อันนี้เราก็ค่อยๆ เติมเชื้อเพลิงไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะ ฟืนมันสดนะฮะฟืนค่อนข้างจะสด ตอนนี้อุณหภูมิก็ขึ้นไปสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้บาน หน้าประตูบานห้องเชื้อเพลิงบานใหญ่แล้วก็ยังไม่ได้ปิดฮะอันนี้เราก็แง้มแง้มไว้นะผมแล้วก็แง้มแง้มไว้ อันนี้ห้องเชื้อเพลิงแล้วก็ใส่เป็นบานพับนะผม แล้วก็จะ เปิดแคบเปิดกว้างได้นะฮะจากนั้นเราก็จะมีสลัก สลักล็อกนะฮะก็จะเป็นสลักสลักเหล็กล็อกที่บานพับไว้นะครับผม นี่ก็ยัง ติดไม่ดีนะฮะแล้วก็แง้มๆไว้ก่อน ให้ ให้ไฟลุกโหม เข้าไปภายในห้องอบให้ดีก่อนนะครับ ให้รู้ว่าเขาติดแล้วค่อยปิดนะฮะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยปิดบานใหญ่แล้วก็จะมาหลีบานเล็กไว้นะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในถังอบก็ขึ้นไป สองร้อยเก้าสิบกว่า ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะผม สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบหกไปแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ฟืนค่อนข้างจะสดนะฮะแบบสดเลยครับตัดเมื่อวาน แต่ก็ฟืนท่อน เท่าด้ามมีดแล้วก็ท่อนเท่าแขน หน้าสามนะฮะ หน้าสี่หน้าเจ็ดหน้าแปดก็มีนะฮะก็เป็น ฟืนไม้รวมนะผมเป็นไม้รวม ตอนนี้อุณหภูมิก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมขึ้นไปสามร้อยกว่าแล้วนะฮะ สามร้อยสี่ ขึ้นไปสามร้อยสี่ไปแล้วนะครับตอนนี้ ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะสามร้อยสี่ สามร้อยห้า สามร้อยหก ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะผมสำหรับ เตาอบถ่านถังครึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นถังสแตนเลสนะครับผมห้องห้องอบ เป็นถังสแตนเลสนะฮะห้องเชื้อเพลิงก็เป็นเหล็กนะผม อันนี้แล้วก็ เอามาแทนถังเก่านะฮะเพราะถังเก่าจะเป็นถังสองร้อยนะฮะ ถังสองร้อยลิตร อันนี้ก็เริ่มจะชำรุดนะผมถังเตาฝั่งขวา เตาฝั่งซ้ายนี่เอาเป็นถังสแตนเลสนะฮะ ที่เรามาใส่แทนถังสองร้อยลิตรที่ชำรุดนะฮะ ตอนนี้แล้วก็ ปล่อยให้ ห้องเชื้อเพลิงทำงานไปเรื่อยๆนะฮะ ให้ลุกไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ค่อยๆเติมฟืนนะฮะ อันนี้ก็เป็นฟืน กิ่งมะม่วงแห้งนะผม ที่เรามาทำเชื้อเพลิงนะฮะแล้วก็มีพวกขยะครัวเรือนนะฮะที่จุด อันนี้แสงก็อาจจะย้อนมั่งนะฮะบางทีก็จะมองไม่ค่อยชัดหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นฟืนแห้งก็น่าจะติดไปแล้วนะฮะอันนี้เราก็จุดมาประมาณสัก สี่สิบนาทีเห็นจะได้แล้วนะฮะตอนนี้ ตอนนี้อุณหภูมิก็ขึ้นไปสามร้อยกว่าไปแล้วนะครับผม สามร้อยยี่สิบห้า สามร้อยยี่สิบหกไปแล้วนะครับภายใน ห้องอบนะฮะอุณหภูมิก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม อุณหภูมิภายในถังอบห้องอบนะฮะ ก็เริ่มทยอยขึ้นไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวให้รู้ว่าเขา ไล่ความชื้นออกจากเนื้อไม้ดีแล้วรู้กระบวนการภายในถังอบติดแล้วนะฮะยามนั้นเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาใหญ่นะผม ปิดฝาใหญ่ของเราแล้วก็จะมีสลัก สลักเหล็กนะฮะก็จะล็อกที่ฝานะผม ที่เรา เชื่อมน็อต เอาไว้นะฮะ ทางบานเล็กและบานใหญ่นะครับผม อุณหภูมิก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ขึ้นไปสามร้อยสามสิบเจ็ดแล้วนะครับผม ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว แต่ถังสแตนเลสก็จะร้อนกว่าถังสองร้อยลิตรนะครับผม ก็จะร้อนกว่าเยอะเลยนะฮะ นี่ถังสแตนเลสก็หนาอยู่ประมาณสามมิล กว่านะครับผม ถังอบ ที่เราได้ถังมานะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วนะฮะ สามร้อยสี่สิบแปด สามร้อยสี่สิบเก้านะฮะขึ้นไปเรื่อยๆนะผม อุณหภูมิภายในถังในห้องอบนะฮะ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะผม ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยว ให้รู้ว่าเขาติดดีนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ ค่อยมาปิด ห้องเชื้อเพลิงนะฮะฝาใหญ่ไว้นะฮะจากนั้นเราก็จะหรี่ฝาเล็กไว้นะฮะสักครึ่งให้เขาติดก่อนนะผม เดี๋ยวไปดู น้ำ ไหลออกรูระบายภาย ที่ปล่องหลังนะฮะ นี่ครับผม มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นไหมครับ แสงก็จะย้อนนะฮะ ก็จะมีน้ำไหลหรือน้ำหยดเลยผม หยดติงติงติงเลยนะฮะ อันนี้ก็ยังเป็นน้ำอยู่นะครับ เป็นน้ำอยู่เลยนะฮะอันนี้ก็ยัง ไล่ความชื้นออกจากเนื้อไม้อยู่นะฮะกระบวนการภายในห้องอบ เตาอบถ่านถังครึ่งนะฮะ นี่ไม้สดเลยผมเราอบอบไม้สดเลยนะฮะ อบไม้สดเลย เตาอบถ่านถังครึ่งแล้ววันนี้ แต่เราก็ค่อยๆ เติมเชื้อเพลิงไปเรื่อยๆนะครับ เติมเชื้อเพลิงไปเรื่อยๆให้เขาไล่ความชื้นออกจากเนื้อไม้หรือ ตอนนี้อุณหภูมิก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไปแล้วนะครับผม ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะฮะอุณหภูมิภายในถังอบ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นกระบวนการเตาอบถ่านถังครึ่งนะฮะ นี่ก็เป็นสูตรของอาจารย์กิติเลิศล้ำนะครับผม เตาอบถ่านถังครึ่ง และที่เอามาเผยแพร่ก็เป็น อาจารย์ปัญญาปุริเวคินนะฮะ สำหรับสวนสำมะปิเราแล้วก็มาต่อยอดนะผม แล้วก็มาต่อยอดนะฮะ มาดามแล้วก็มาเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับ เตาหรือถังอบนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นไปสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ขึ้นไปเรื่อยๆสามร้อยเก้าสิบแปดไปแล้วนะฮะเกือบจะสี่ร้อยแล้วนะครับผม ภายในห้องภายในถังอบนะฮะ นี่แล้วก็ค่อยๆแย่เชื้อเพลิงไปเรื่อยๆนะครับผม เติมไปเรื่อยๆอันนี้เราก็ใช้กิ่งมะม่วงนะฮะ ที่เขาหัก หัก หักร่วงออกมาจากต้นนะฮะ มาเป็นเชื้อเพลิงนะฮะ แต่ก็จะมี ฟืนเป็นบางท่อนนะฮะที่ ไล่ความชื้นออกจากเนื้อไม้แห้งหมดนะฮะตอนนี้ก็จะมี เริ่มจะ ติดนะฮะเริ่มจะติด ตอนนี้ก็ขึ้นไป สี่ร้อยกว่าแล้วนะผมสำหรับอุณหภูมินะ อุณหภูมิภายในถังนะฮะ ขึ้นไปสี่ร้อยหนึ่ง ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเตาอบถ่านถังครึ่งของเรานะฮะ อันนี้ถังนึงก็ได้อยู่ที่ หนึ่งกระสอบนะฮะ หนึ่งกระสอบ ก็แล้วแต่เราเลี้ยงฟืนนะผมถ้าเราเลี้ยงไม่มีช่องว่าง ก็จะได้ถ่านเยอะนะฮะ จะได้ถ่านเยอะ นี่ก็อบได้ทุกไม้นะผมแล้วก็พวกผลไม้เอ่ยอะไรเอ่ยก็อบได้หมดนะครับสำหรับเตาอบถ่านถังครึ่งเรา เป็นพวกดอกไม้ก็ได้นะฮะดอกไม้หอย อบได้สารพัดครับผมสารพัดเลย สำหรับเตาอบถ่านถังครึ่งเรานะครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายในถังนะฮะก็ขึ้นไปสี่ร้อย สอง ลมพัดย้อนหลังเตาก็จะลดลงมานะฮะก็จะลดลงมาบ้าง ลมพัดหลังนะฮะ โอเคครับผม อันนี้เราก็มาให้รับชมนะฮะสำหรับเตาอบถ่านถังครึ่ง ถังสแตนเลส ผสมเหล็กนะฮะ ถังอบก็จะเป็น ถังสแตนเลสนะฮะหนาสามมิลครึ่งนะฮะ ถังเชื้อเพลิงห้องเชื้อเพลิงก็เป็นเหล็กนะผม ก็หนาสามมิลครึ่งเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นเหล็ก โอเค ก็จะประมาณนี้ก่อนครับผม ขอบคุณครับผมที่รับชมสวัสดีครับ โอ้เดี๋ยว